โอเคครับ มาพบกับ ผมอีกแล้วนะครับซิงคูล่าใน DragonPhophet นะครับผม พูดถึงเรื่องแลกเปลี่ยน Essence นะฮะ เปลี่ยน Essence Essence นี่คืออันนี้ไข่เปลือกไข่เนาะเขาเรียกกันว่าเปลือกไข่ เวลาไปตีไข่มา แล้วได้ Essence แทนที่จะได้ไข่ ปกติเราตีแล้วมันจะได้ไข่ใช่ป่ะแต่โชคร้ายอ่ะมันจะได้ Essence ส่วนมากเลยมันจะได้ Essence Essence นี่มันสามารถเอามาเปลี่ยนเป็นเปลือกไข่ได้นะครับ แล้วก็มันอาจจะดีกว่าเปลือกไข่เดิมด้วยซ้ำถ้าเกิด เรามีถึง 20 40 80 หรือเปล่า นั่นแหละ ให้มาเนี่ย ผมมี 20 ผมพอดี ผมว่าจะเอามาเยอะกว่านี้นั่นแหละ แต่ว่าเอามาทำคลิปก่อนเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวจะได้แนะนำมันไปด้วยไงครับ โอเคครับ มาที่ตัวเดิมนะครับ ไอ้ ลุงแรมเมเนเจอร์เนี่ย เปิดนะครับ แล้วก็ go to egg ครับผมเหมือนเดิมเลย แล้วก็เป็น Purify Spirit Essence นะครับผม แล้วแต่ว่าจะมาเอาเปลือกไข่ไหนมาทำนะครับ นี่เปลือกไข่เขียว เปลือกไข่ฟ้า เปลือกไข่ม่วง ผมเอาเปลือกไข่ม่วงมาทำเนาะ เอาเปลือกไข่ม่วง มันบอกว่าต้องใช้เปลือกไข่ม่วง 20 แล้วก็มังกรน้ำ3เนี่ย Dragon Bead นะครับ มังกรน้ำ3เนี่ยผมมีก็3โอเค กด yes เพื่อเปลี่ยนปุ๊บนี่ครับ มันจะเปลี่ยนเป็น Pure Dragon นะฮะ เป็น เหมือนขอไปตอนแรกผมพูดเป็น ไข่ส้ม แต่มันชื่อมันเป็นนู่นว่าเพียว ชื่อไข่เพียวนะฮะ เป็น Pure Dragon โอเค ได้เป็น Pure Dragon มาแล้วนะฮะ แล้วเราไปเปลี่ยนเป็นไข่ การเมื่อกี้การที่ทำคือการ Purify นะฮะ เป็น Purify คือเปลี่ยนขั้นนะฮะ คือเป็นสมมุติไข่เขียว Purify ใช้มังกรน้ำ จะเปลี่ยนเป็นไข่ฟ้า ไข่ฟ้าใช้มังกรน้ำจะกลายเป็นไข่ม่วง โอเคนะครับ แล้วก็ไข่ม่วงเหมือนเมื่อกี้กลายเป็นไข่เพียวเหมือนตอนนี้นะฮะ คือมันจะทำให้ระดับสูงกว่านะฮะ แล้วก็เอาไปเป็นการ แลก เปลือกไข่ประกอบเป็น ลูกไข่นะฮะ กดตัว N check ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ เลือกว่า เอ้ย เรามีเปลือกไข่อันไหน ผมมีเปลือกไข่เพียวนะฮะ กดเปลือกไข่เพียวฮะ ปั๊บ ถามว่าคุณมีกี่อัน นี่ยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะ ยิ่งดีมากนะฮะ แต่ว่าผมเอามาทำคลิปก่อนนะ โอเค 20 อัน กดครับ ปัก นี่ครับ เป็นไข่เพียวนะฮะ ใช่หรือเปล่า ใช่นั่นแหละ ลอง นี่ครับผม ไข่เพียวหรือเปล่าวะ นั่นแหละ เอามาก่อน เป็นเริ่มต้นการฟักไข่นะฮะ เป็นสาย นี่แล้วกัน อินดีกว่า เดี๋ยวผมต้องการลบไอ้นี่ก่อน ผมลืมพาของมา ผมลืมพาที่ลบตัวมาดิ เดี๋ยวขอลบที่ลบตัวแล้วฟีโน่ก่อน ขอปิดเว็บแป๊บนึงนะ โอ ยังอะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วแป๊บนึง โอ้ผิดตัว วิ่งก็ถึงแล้วแหม ตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเป็น ไอเทมลบ ไอ้นั่น ลบมังกรเนาะ ผมเมื่อกี้มีแต่ไข่ มีแต่นู่นเนาะ เผื่อต้องใช้ โอเคครับ คราวนี้ก็ ได้เวลามาคัดไข่อะ ผมจะไม่เอา ไม่เอา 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 ตัดสักอันเนาะ ตัวไหนไม่สวยบ้างวะ ตัวผมใช้ตัวไหนเนี่ย ตัดตัวสีฟ้าตัวนี้ คือที่ผมลองนี่ คือมันตัดได้ตัวเดียวนะฮะ มันตัดแบบเราถึงเราจะมีตัว delete 3 อัน แต่มันใช้ได้แค่อันเดียวฮะ ดูนะฮะ แบบ ปั๊บ มันก็ใช้ได้ทีเดียว แล้วจะตัดอีกอันมันก็ไม่ให้ตัดฮะ มันให้ตัดแค่ทีเดียวเท่านั้น แต่ผมจะสุ่มนะฮะ จะเป็นมังกรตัวไหน 10 สล็อตนะ ถ้าเป็น10 สล็อตนี่ โอ้โห 75% เลยว่ะ ตัดไม่ได้ สุ่มแล้วกันนะ สู้ๆ ออกนะ ลูกพ่อ 10 สล็อต โป๊ะ โอ้ เฮ้ย ตัวเดิมดิ อ๋อ ไม่ใช่ว่ะ โอเคนะฮะ อันนี้ก็ นี่ โอ้แจ่มแมวอยู่ ก็สวยอยู่นะครับ นั่นแหละ คือได้มาจากไข่เพียวนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ น่าจะจบแล้วเนาะ คือมาแนะนำวิธีการเปลี่ยน เอเซนส์ การ หาไข่ แล้วก็มาดู ว่าผมเจอไข่ยังไง ไข่ที่ไหน เจออย่างไรบ้าง เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ ถ้าไม่ดูก็ ขอบคุณมากครับ ใครเข้ามาดูก็บุญหมดละ โอเค ขอบคุณครับ ไข่ฟ้าครับผม ไข่ฟ้า แต่ได้เป็นเอเซนส์อีกแล้วนะฮะ เป็น อีกแล้วฮะ กาลีน่า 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 ผมเองอะ ได้ไข่เขียวนะฮะ ไข่เขียวหรือเปล่า ใช่ครับ ไข่เขียว ไข่เขียว2ยังเยอะ เขียว เขียว เขียวที่ปราสาทอีกแล้ว เจอบ่อยมากปราสาท ไข่ฟ้าอีกแล้ว นี่ปราสาทอยู่นี่เลย ใช่ปะ นี่ไข่ฟ้าอีกแล้ว ไข่เพียวเนาะ อย่าเนาะ เพียวเอเซน เพื่อ กูตีแทบตายเฮีย ได้เพียวเอเซน ขอบคุณครับ น้ำตาจะไหล โอ้ ขอบคุณนะครับที่ดูจนจบคลิปนะครับ ถ้าไม่รบกวนเวลาจนเกินไปรบกวนคลิกทางด้านขวานะครับ เพื่อไปดูวิดีโอวิธีการฟักไข่นะฮะ บางคนยังไม่รู้ บางคนยังถามแอดมินอยู่เลย ยังถาม GM อยู่เลยนะฮะ แล้วผมเข้ามาอธิบายแล้วนะครับ วิธีการฟักไข่ วิธีการหาไข่อะไรพวกนี้นะครับ ผมมีทางวิดีโอด้านขวานะครับ ถ้าว่างถ้าสะดวกรบกวนช่วยดูด้วยนะครับ แหม